แล้วยิ่งทำบุญในยามยาก ลำบากแต่เราทำได้ เวลาบุญส่งผลนะจ๊ะ เมื่อทำง่ายมากก็จะได้อย่างง่ายมาก บุญส่งผลเวลาทรัพย์เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ของโลก เศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงก็แล้วแต่รวยอย่างเดียว บุญในตัวนะบันดาลให้มันเกิดขึ้น เหมือนในปุณณเศรษฐีเห็นไหม ชาวนาไถนาเป็นทอง ทำเป็นเล่นไป ไถนาบนแผ่นดินเนี่ย ก็คาราบาวธรรมดานี่แหละเดินตามหลังคาราบาวไป นี่ ชีวิตฉันมีแต่คาราบาวนำอะไรเนี่ยเออ <laughs> แล้วก็ แผ่นดินนั้นเป็นทองไม่ต้องทำเหมือง บุญบันดาลนี่ไหมจ๊ะ บุญนี่เป็นเรื่องที่ เป็นอจินไตยเนี่ย คือเราคงนึกไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะความคิดของมนุษย์และดวงปัญญาของมนุษย์มีขอบเขตจำกัด บางอย่างแล้วก็คิดออกบางอย่างก็คิดไม่ออก ไม่ว่าจะคิดจนกะโหลกบานสติเฟื่อง มันก็ไม่ออก นี่ก็เรียกว่าอจินไตยมันเหนือความนึกคิด นี่เรื่องของบุญบันดาลนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำไปเถิดประเสริฐนัก